จะเห็นที่เราถ่ายมา คนดูหกคนแล้ว
วันนี้เป็นงานวันเกิดกินเลี้ยงกันเถิดสนุกกันดีน้องทำอาหารต้องการเลี้ยงที่กับข้าววันนี้
ใจเย็นๆกับมัน หกคนแล้วยังดู
อร่อยชื่นใจ
ที่ก็ไม่มีคนดู ค่อยว่าเห็นแวบๆอยู่
ชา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 
เรื่องฝีมือทั้งกับข่าวใครไม่สู้ฉันนะคนเขาเรื่องลือกันนะทางเหนือใต้ วันนี้รวมกลุ่มนะกันทั้งหนุ่มสาวทั้งอาหารหวานข้าว ทำไว้ไม่ต้องลงขันนะกินกันเถิดวันนี้เป็นงานวันเกิดเราไม่เป็นไร ขอเชิญลิ้มรสเข้ามาทดลองว่าฝีมือของน้องเด่นแค่ไหน ผัดเผ็ดแมวดำมาต้มยำชาให้แกงจืดเนื้อผาเนื้อตะกอไผ่ ชูชีคักคกและเนื้อจิ้งจกปี ทั้งตุ๊กแกผาทิ้งลิงยัดใส่ ลูกปืนแกงส้มรักกลมกล่อม เกาเหลาลูกฟังใส่หอมหัวใหญ่ก้อยมัน
เชิญนะ
ฉันแรงฉันแรงเปรี้ยวหวานกระบอกทอดมันหัวปลาชุบไข่ ชุบไข่ตุ๊กลูกระเบิดใส่ใบบัวบกอัสลัมมันมีพกหอหมกปืนใหญ่ของหวานก็มีรสดีเด่นนั่นคืออีโต้แช่เย็น
ไทย โอ้ยแน่
แจกใจ กับคนหวานจอบจอดแม่อีกนั่นทำให้เชื่อมาชิม
โอ้ยแน่
จะติดใจ ทั้งต้นตาลเชือกต้นกล้วยฉาบแกงบวนยาก็ทำได้ มะพร้าวเรื่องก็ใส่กันไปทั้งเปลือกกินแล้วทานเหลือพากันหลงไหล เชิญตามสบายก็ทับหายห่วงกินแล้วท้องร่วงกันทุกรายเอชา เอชา ชา ชาชา โอ้ยแม่
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับ น้องผักบุ้งวันนี้เท่านี้เนาะเดี๋ยวจะมีพิธีการอีกหลายอย่างนะ ฝากติดตามหนูได้ทางไหนบ้าง
ฝากติดตามช่องของผักบุ้งด้วยนะคะ
ช่องไหนอะลูกชื่ออะไร
ติดตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ชื่อว่าผักบุ้งหิมพานต์ค่ะ
อ๋อผักบุ้งหิมพานต์กดไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
คนติดตาม700,000 กว่าคนแล้วก็